วันนี้มาตอบคำถามนะคะ มีท่านที่ถามเข้ามานะคะว่าเลขแปดราหูนะคะอยู่คู่กับเลขอะไรดีที่สุดนะคะอ่ะ มันจะมีอยู่แค่สองคู่นะคะที่อาจารย์วาวิเคราะห์มาแล้วนะว่าอยู่แล้วดีที่สุดนะคะก็คือคู่ แปดเก้าเก้าแปดและแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะสำหรับคู่แปดเจ็ดเจ็ดแปดอาจารย์วายกให้เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเสาราหูเป็นมิตรต่อกันนะคะก็มีตำนานนิทานดาวนะคะว่า ในชาติหนึ่งนะคะพระเสาร์เกิดเป็นพญานาคนะคะพระอาทิตย์นะคะเกิดเป็นพญาครุฑนะคะตอนแรกเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วอยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งครุฑนะคะก็อยากจะจับกินนาคขึ้นมานาคหรือพระเสาร์เนี่ยก็เลย หนีตายนะคะหนีตายแล้วก็มาเจอราหูก็เลยขอความช่วยเหลือจากราหูนะคะก็ทำให้เสาราหูเนี่ยเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นมิตรต่อกันนะคะและนะคะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะคะอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็มองว่าคู่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะเพราะเขาเป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะดาวเสาร์นะคะดังนั้นเนี่ยคู่มิตรใหญ่คู่นี้ค่ะเมื่ออยู่ร่วมกันก็จะส่งผล ยิ่งใหญ่ให้คุณก็ให้ใหญ่แต่ต้องจำไว้ว่าบาปเคราะห์ให้แล้วเอาคืนนะคะเอาคืนหนักด้วยนะคะอ่าเพราะว่าอะไรคะบาปเคราะห์คือคนเทาๆความเทาๆอ่ะเหมือนคุณเล่นการพนันอ่ะเวลาได้ได้เยอะไหมได้ทีเป็นก้อนเป็นล้านสิบล้านอะไรก็ว่ากันไปแต่พอเวลาเสียพอพอเวลาถูกเอาคืนเป็นไงคะหมดตัวเจ๊งล้มละลายถูกไหมดังนั้นค่ะคู่มิตรใหญ่เสาราหูราหูเสานะคะให้คุณใหญ่และให้โทษใหญ่หลวงมหาศาลเลยนะถ้าเกิดว่าใช้ไม่ตรงสายงานอาชีพใช้ไม่ตรงกับดวงชะตานะคะคุณก็จะได้รับผลนั้นแล้วก็อยากจะบอกว่านะคะในส่วนของ คู่นี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นมิตรมิตรต่อกันเนี่ยแต่การที่จะมีมิตรมาช่วยเหลือเกื้อกูลนั้นเนี่ยนะคือมันเหมือนคุณต้องเจออุปสรรคหนักใหญ่แบบเกือบตายปางตายมาแล้วนะแล้วคุณต้องไปอ้อนวอนขอร้องเขาแล้วเขาก็เชื่อค่อยช่วยเหลือคุณนะมันจะไม่ง่ายมันจะไม่เหมือนคู่มิตรหนึ่งห้าห้าหนึ่งจะมายกตัวอย่างคู่มิตรใหญ่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะดาวพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ สำหรับคู่นั้นนะคะคู่มิตรใหญ่คู่นั้นเนี่ยคือออกแนวแบบว่าผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์แล้วช่วยเหลือเกื้อกูลโดยที่ไม่ต้องร้องขอก็ช่วยนึกออกมาแต่ว่าเสาราหูนะคะเห็นไหมตำนานนิทานดาว ดาวเสาร์เป็นพญานาคหนีตายมาแล้วค่อยมาขอความช่วยเหลือนะคะมาร้องขออ้อนวอนขอพระราหูให้พระพระราหูช่วยดังนั้นค่ะความเป็นคู่มิตรใหญ่ของเสาราหูนะคะก็คือต้องแบบอุปสรรคหนักๆแล้วค่อยมีเพื่อนช่วยเหลือมีพรรคพวกช่วยแต่ว่าช่วยแล้วเอาคืนมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอนะคะจำไว้เลยว่าบาปเคราะห์บาปเคราะห์เอ่อถ้าเราพูดนะเราเปรียบเทียบแบบเป็นมนุษย์เป็นคนน่ะก็เหมือนคนที่นิสัยไม่ค่อยดีนิสัยเทาๆอ่ะเออคือไม่ได้แบบจริงใจบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอแต่ถ้าเป็น สุภเคราะห์นะคะดาวดีเนี่ยก็คือให้ให้แล้วไม่ได้คิดจะเอาคืนคือให้เลยให้ด้วยใจเมตตาจริงๆนะมันต่างกันนะอ่ะเอาเป็นว่าแต่ว่าอันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจารย์วาก็มาตอบคำถามนะคะว่าในส่วนของเลขแปดราหูนะถ้าอยู่กับดาวเสาร์อย่างไรก็ตามคือดีที่สุดอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะถัดมาก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะแปดเก้าเก้าแปดค่ะ ก็ตำนานนิทานดาวก็ว่า ดาวเกตนะคะหรือพระเกตเนี่ยก็เป็นท่อนล่างของราหูนะคะเพราะว่ามีตำนานดาวว่าราหูเนี่ย ขาดครึ่งท่อนนะเพราะว่าไปแอบกินน้ำอมฤตนะคะดังนั้นเนี่ย ตำราก็มีนะคะว่าเกตเนี่ยเป็นท่อนล่างของราหูดังนั้นเนี่ยเมื่อแปดเก้าเก้าแปดอยู่ร่วมกันนะคะก็เรียกว่าครบองค์ครบองค์ราหูเต็มองค์ราหูนะคะก็ทำให้มีฤทธิ์ แรงกล้านะคะมีพลังเยอะนะคะมีอำนาจมีบารมีนะคะความราหูไงนะคะก็มีอำนาจมีบารมีนะคะก็ กล้าเสี่ยงกล้าลุยมุทะลุขยันหรือว่าแบบว่า โดดเด่นในทางด้านของกิเลสทางโลกนะคะเอออะไรมันก็คือดีในด้านของราหูนั่นแหละเหมือนเกตไปเสริมมาแหละค่ะ ให้ราหูมีพลังเต็มที่นะคะ ทำไมอาจารย์วาถึงวิเคราะห์ว่ามีแค่สองคู่นี้ที่ดีอ่ะคุณลองฟังนะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นอะไรคะราหูอมอาทิตย์นะคะก็มีตำนานนิทานดาวก็คือแย่มากคู่นี้คือสาหัสสุดนะแปดสองสองแปดจริงๆเนี่ย เราจะมองว่าเป็นคู่มงคลน่ะมันก็ได้อยู่หรอกเนาะเพราะว่าแปดสองสองแปดนะคะก็ยังมีความเป็นคู่สมพลนะคู่สมพลก็คือให้ในด้านของพละกำลังมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งค่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นฝ่าฟันนะคะเออคือสามารถที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรนะยืนหยัดหรือว่าอดทนนำพาตัวเองเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้อะเออแต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยคู่สมพลมีกำลังให้ตัวเองตัวเองก็ทำด้วยตัวเองเองไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหนื่อยแหละนะคะแต่ว่าทำไมอาจารย์วาถึงไม่ไม่ไม่จัดมาอยู่ใน เอ่อมาอยู่ในคู่แรกให้มันเป็นอันดับที่สามนะคะก็คืออย่างนี้ถ้าใครศึกษาโหราศาสตร์นะคุณจะเข้าใจอาจารย์วาเลยนะว่า แปดสองสองแปดเนี่ยเวลาที่ราหูนะคะโคจรโคจรโคจรมาทับดาวจันทร์นะคะหรือว่าโคจรมาเล็งดาวจันทร์นะคะมันจะมีปัญหาเรื่องของการพลัดพรากสูญเสียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สูญเสียญาติผู้ใหญ่นะคะ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรือสูญเสียคุณแม่นะคะหรือว่ามีปัญหาสุขภาพความเจ็บป่วยหรือปัญหาความรักรักร้าวพลัดพรากแตกแยกก็คือเวลาที่ราหูโคจรมาทับดาวจันทร์ค่ะมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะเออดังนั้นค่ะอาจารย์วาเลยมองว่าความสูญเสียมันใหญ่เหมือนกันนะ ความสูญเสียมันเยอะเหมือนกันนะดังนั้นก็เลยอาจจะแบบไม่อยากจัดให้มาอยู่ในสามอันดับเนี้ยนะคะในสามอันดับที่ดีอ่ะเนาะอาจารย์วาก็เลยเหมือนตัดแปดสองออกมานะคะมันมันมันดีในในทางด้านของพละกำลังการหมุนเงินเคยได้ยินใช่ไหมว่าคู่คู่เครดิตนะคะคู่เครดิตก็คือ จะมีตำนานนิทานดาวนะคะว่า ชาติหนึ่งนะคะดาวจันทร์เนี่ยยืมเงินราหูคือเครดิตดีไปยืมเงินราหูแต่ว่ายืมแล้วเนี่ยไม่มีเงินจ่ายนะคะดาวจันทร์ก็เลยหนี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 ไปนะราหูก็ตามทวงหนี้ เครดิตดีคู่นี้เป็นคู่เครดิตดีก็คือถ้ามีคู่นี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเป็นคนที่กู้สินเชื่อกู้ยืมเงินเนี่ยง่ายๆแต่ว่าลำบากลำบนเหมือนกันนะกว่าจะหมุนเงินมาหามาใช้ก็คือเป็นหนี้พลวันไปหมดนะดังนั้นจะมาก็เลยตัดออกนะแปดสามเป็นคู่ธาตุลมค่ะคู่ธาตุลมเนี่ยจริงๆคู่ธาตุเนี่ย ในทางโหราศาสตร์เราก็มองว่ามันก็ดีด้วยความที่เป็นคู่ธาตุนะคะทำอะไรมันก็เหมือนมีพลังแรงกล้าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมีชื่อเสียงได้เร็วนะแต่ว่า อย่างไรก็ตามค่ะราหูอังคารนะคะก็เป็นคู่ คู่บาปเคราะห์นะคะก็ส่งผลในทางด้านของความฉุนเฉียวโมหะโทสะอะไรมากกว่านะคะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะแปดสี่ตัดทิ้งเลยนะคะคำหลอกลวงมิจฉาชีพแปดห้าก็ตัดทิ้งเลยนะความวุ่นวายยุ่งเหยิงนะแปดหกก็คือกิเลสกิเลสนะสมบัติความรักมือที่สามนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็แปดเจ็ดก็ดีถูกไหมแปดแปดนะคะแปดแปดก็ราหูเจอราหูก็ยิ่งจะพากันลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขการพนันขาดสตินะคะแปดเก้าดีเป็นอันดับที่สอง แปดศูนย์ค่ะแปดศูนย์ดีในทางศิลปะในทางการ การใช้ชีวิตนะคะในทางไอเดียความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าก็เสี่ยงด้วยโรคภัยนานาประการแล้วก็การขาดสติขาดความยั้งคิดอีกดังนั้นค่ะทั้งหมดทั้งมวลมานี้นะคะที่อาจารย์วาวิเคราะห์มาแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่สองคู่นะคะก็คือแปดเจ็ดและแปดเก้านะคะคือเมื่อราหูอยู่คู่กับดาวเสาร์และดาวเกตดีที่สุดมีเพียงเท่านี้จริงๆค่ะนะนอกนั้นก็คือตัดทิ้งได้เลยนะ สรุปแล้วนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์วาก็มา วิเคราะห์ให้ฟังนะคะไว้ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับใครที่สนใจในเรื่องของตัวเลขดวงดาวโหราศาสตร์ไทยนะคะก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณมากนะที่ฟังกันจนจบเนาะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ